สวัสดีเพื่อนชาว PES ชาว eFootball หลายนะครับ อยู่กับผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะไปลองสูตรเปิดแพ็ค Epic ของเยอรมันฟรี 1 ครั้งนะครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ นี่เลยหลังจากผมรับแพ็คมานะ จะมีแพ็คให้เปิด 2 แพ็คก็คือแพ็ค Legendary นะครับฟรี1ฟรีนะครับ แล้วก็แพ็ค Epic ฟรี 1 ครั้งนะ มาคลิปนี้ผมก็จะลองย้ำสูตรดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดไว้นะมันจริงหรือเปล่านะฮะ นี่เลยผมก็จะลองกดสูตรกดเซิงดูนะ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ วิธีการเปิดนะฮะก็คือเลือกนะครับ timing นะเลือกเวลานะครับที่เราเคยได้นะฮะถ้าเกิดเรารู้เวลารู้จังหวะเนี่ยยังไงก็ออกนะครับดูนะครับแต่ว่านี้ผมจะลองดู ดูเบคเคนบาวเออร์3ครั้ง ดูลุม2ครั้ง แล้วก็ดู ใครนะอีกคนหนึ่งโรธามัทเทอุสนะครับดู1ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิงนะเป็นสูตรแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆในการเปิดนะครับ <coughs> แล้วก็ยกเลิก2ทีนะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือ timing ครับผมถ้าเกิดเรารู้เวลานะครับ ยังไงก็ออกนะฮะดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห สีแดงเลยครับผมได้ big time นะฮะเปิดฟรี1ครั้ง เป็นไง นะครับเป็นไง เรียบร้อยนะครับ นี่ฟรีนะครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไม่เสียทองด้วยนะครับได้ big time นะครับมัทเทอุสเลยนะฮะ ปุ้งเรียบร้อยครับง่ายๆนะคือบอกแล้วว่าคนที่รู้จังหวะรู้เวลารู้ timing เนี่ยเปิดยังไงมันก็ออกครับมันง่ายนะฮะการเปิดพวกนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนคลิปหน้าผมจะเอาอะไรดีๆมาฝากก็รอดูกันด้วยนะจ๊ะโอ้โหออกง่ายชะมัดเลยว่า big time